เป็นเหตุเพลิงไหม้เรือสปีดโบ๊ทจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือที่อ่าวฉลองนะคะไฟไหม้เสียหายไปถึง ยี่สิบสอง ลำ ตอนนี้เนี่ยเร่งหาสาเหตุแล้วก็มีการตีว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทเลยค่ะดูภาพไปพร้อมกันคุณผู้ชมเหตุการณ์เพลิงไหม้เรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้ประมาณสักตีสี่จุดนี้คือท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยวฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตต้นเพลิงเกิดจากการระเบิดและก็การลุกไหม้ของเรือลำแรกแล้วหลังจากนั้นลมแรงค่ะคุณผู้ชมดูเปลวเพลิงนะคือลมแรงแล้วกระแสลมเนี่ยมันก็พัดเอาสะเก็ดไฟปลิวไปตกไปติดเรือสปีดโบ๊ทลำอื่นๆที่จอดอยู่ด้วยกันเท่านั้นแหละค่ะทั้งแรงลมสะเก็ดที่มันปลิวไปกลายเป็นว่าเปลวเพลิงมันลุกลามไปอย่างรวดเร็วเรือสปีดโบ๊ทถูกเพลิงไหม้รวม ยี่สิบสอง ลำเจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมรถดับเพลิงฉีดน้ำสกัดเพลิงฉีดโฟมดับไฟใช้เวลากว่า สี่ ชั่วโมงนะจึงจะควบคุมเพลิงได้สำเร็จค่ะ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่และก็เร่งสืบสวนหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุและเส้นทางโดยรอบทั้งหมดครับโดยในช่วงเกิดเหตุเรือทุกลำเติมน้ำมันไว้เต็มถังครับ
อืม
เตรียมพร้อมที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวเพราะว่าตอนเช้าวันรุ่งขึ้นวันนี้นะคือก็มีคิวอยู่แล้วล่ะว่าจะต้องไปส่งนักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามจุดต่างๆนะครับนะในช่วงสายน้ำทะเลสูงขึ้นครับเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปเคลื่อนย้ายเรือ
ค่ะ
ยี่สิบสอง ลำที่ถูกเพลิงไหม้ออกจากพื้นที่ครับ
เราได้พยานนะครับในที่เกิดเหตุประจักษ์พยานนะปากแรกที่เข้าไปช่วยเหลือด้วยเนี่ยนะตอนนี้เราสอบปากคำอยู่ ก็เดี๋ยวสำหรับผลการตรวจพิสูจน์เนี่ยก็รอทางพิสูจน์หลักฐานนะครับนะก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้
คิดว่าน่าจะเกิดเพลิงไหม้เองไหมครับ
ก็เป็นไปได้ทุกประเด็นครับตอนนี้เดี๋ยวขอขออนุญาตรอผลตรวจพิสูจน์หลักฐานหน่อยนะครับ
เจ้าของเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยบอกว่าเรือสปีดโบ๊ทของเขาเสียหายสองลำครับปกติเนี่ยทำทริปไปเที่ยวเกาะต่างๆในทะเลอันดามันและจริงๆวันนี้นักท่องเที่ยวจองมาเต็มแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนเมื่อช่วงตีสี่นะครับลูกค้าออกเรือไปก็ไม่ได้แล้วเพราะเรือก็เสียหายหมดเลยได้รับผลกระทบเพราะว่าต้องแจ้งยกเลิกลูกค้าทั้งหมดครับ
ไฟไหม้หมดทั้งลำเลยไม่เหลือเป็นเถ้าถ่านเลยค่ะเป็นเรือลำสองเครื่อง แล้วก็เรือสองลำนี้ก็ไหม้หมดเลย จ้ะ
ในเบื้องต้นได้รับความเสียหายเท่าไหร่ได้ครับประมาณ
ลำหนึ่งก็ สามล้านห้าได้ไหมขั้นต่ำนะคะ ต่อลำประกันผู้โดยสารมีแต่ประกันเรือไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะ ถือว่า เราก็โดนหนักเหมือนกัน
หนักมาก
หมดหมดเหมือนกันใช่ไหมพี่
หนัก หมดหมดหมดเลยค่ะมีหนี้มีสินก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปจ่ายเขาค่ะแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นไม่ถูกเลยค่ะ สามล้านห้าต่อลำ สองลำที่มีอยู่ก็คือ เจ็ด ล้าน
ครับ
หมดแล้วนะคุณผู้ชม น่าเห็นใจจริงๆ ทางด้านจังหวัดภูเก็ตเนี่ยตอนนี้เปิดศูนย์รับเรื่องจากเจ้าของเรือณจุดเกิดเหตุ อำนวยความสะดวกในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานเทศบาลตำบลฉลองและอบจภูเก็ตนำเครื่องจักรหนักเข้าช่วยเก็บกู้ซากเรือ เคลียร์พื้นที่บริเวณชายหาดอ่าวฉลองค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ